ไปนี้นะ
โอเคไปนี้นะคะลูกค้า
เป็นสเวตเบอร์ 2
อันนี้ hood ค่ะ hood นะคะ ลูกค้า มาดูงานกัน แนะนำเลยค่ะ ใครจะเอาลูกที่รีวิวแจ้งได้เลยนะคะ แม่เป็นไง จวดไหมลูกค้า
ฮัลโหล
แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สนใจทักแชทได้เลยนะ นี่ พร้อม อันนี้พร้อม พร้อมเลย
មួ
พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าดูนี่
បាយអីបង
นี่ค่ะ เนี่ยดูดีลูกค้า เฮ้ยมันดีนะเว้ยดูดิ เอ้ามาสิล่ะ มา
អត់បាយ
ย้ำนะ ใครเล่นงานกิฟมีหัวผ้าหางผ้านะจ๊ะเดี๋ยวก่อน
នេះ12 ថោកទៀត
อันนี้เสียเวลาค่ะแป๊บนึง นี่ค่ะ
12ថ្លៃហើយ ទិញតែ 8900ឥឡូវ
นี่นะคะลูกค้า นี่ อันนี้คือฮูดล้วนนะคะ
បាទ
กิฟฮูดล้วน เขาเรียกกิฟฮูดล้วนนะคะ ลูกค้า นี่ ใครได้งานป้ายงานแบรนด์ไปก็คือตะกี้นี่ก็เห็นแล้วแบรนด์หลายตัวอยู่นะคะ
មានតា
ก็อันนั้นดีกว่าให้ลูกค้าไปลุ้นเอาเลยนะคะ
អូខ្ញុំ លក់តែ បាយ អាបាយ900 ទិញ50 900
นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ไนกี้ นี่นะคะ ฮันเดอร์ ขออนุญาตไม่รูดซิปแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้านะ นี่
12អត់ចុះមក
นี่นะคะ ลูกค้า แบบจวดๆเลยค่ะ จวดๆกันเลย เอ๊ะตะกี้อ่านป้ายไม่ทัน ดูดิ ลูกค้า เอาไปซักทำความสะอาดขายลดที่รักถูกด้วยนะ อันนี้ให้ถูกๆนะคะ อันนี้ให้ถูกๆเลย ลูกค้าดูดิ นี่นะคะ ลูกค้าดูงานได้เลยนะ ประมาณนี้ โอ้โห ลูกค้าดูดิ เนี่ย นี่นะคะ อยากได้มาจวดเลยนะคะ จวดกันเลยที่รัก นี่นะ พร้อมเสิร์ฟครับ หลายร้อย หลายเป็นพันกระสอบนะ พันกระสอบปะอ่ะ มีให้ 1,000 กระสอบ เดี๋ยวเอาไปถูกๆ เอาไปถูกๆ เท่าไหร่ดีคะที่รัก เอาไปถูกๆ เอาแบบ หลัก เท่าไหร่ดีเนาะ โอ้โหเหี้ย ตัวนี้ของแท้ปะวะ CK โอเควิน สวยมากลูกค้า
ปล่อยเท่านี้
ดูดิ โอ้โห กิฟนี้ใครจะเอารีบเลยนะคะ กิฟนี้ถ้าใครจะเอานะ ใครจะเอากิฟนี้มา โอ้โห แนะนำกิฟนี้เลยค่ะ นี่ แนะนำกิฟนี้กันเลย นี่ แนะนำกิฟนี้เลยนะ เอากิฟนี้ได้เลยนะ โอ้ เลิศ นี่ แนะนำกิฟนี้กันได้เลยนะ ค่อยมีกำลังใจหน่อยเว้ย แขนเขินไปเอาออกกันเองเด้อ แขนมันไปอยู่ในนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะช้าไม่ใช่อะไรหรอกลูกค้า มันจะช้า นี่นะคะ นี่นะ
สวยของปีนี้ถูกด้วย
นี่ถูกด้วยนะคะ ลูกค้า
ถูกปีไม่ใช่ราคานี้
นี่ บอกเลยแหลมมาก โอ้โห ลูกค้าจ๋า ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 ลูกค้าดูนะ ฮึบ นี่นะคะ
เจ้าเอาให้โต
นี่ไนกี้
เจ้ามุก
อ่ะ นี่ อันนี้ทีวี ดูดิ ดูข้างล่างนี่ข้างล่างสวยไหมโอ้ข้างล่างก็ยังสวยเลยลูกค้าดูดิ ไซส์ใหญ่ด้วย นี่นะคะ ลูกค้าเห็นไหม นี่ อันนี้เป็นขนเห็นไหม ประปนปนกันไปนะคะ ดูดิลูกค้า
ไม่
นี่นะ งานกิฟหัวผ้าหางผ้าคือเรื่องปกติเลยนะ ราคาเนี่ยถูกมากๆลูกค้า
โอ้ส่งไปทางเชียงใหม่เชียงรายเยอะ
ใช่ ส่งไปเชียงใหม่เชียงรายกันเยอะมากเลยนะ อยากได้รีบเลย โอ้โห มีภู มา พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแบบจุกๆ นี่ มี 1,000 กระสอบ ให้ได้ 1,000 กระสอบบ่ อ่ะ พอแล้วเนาะ เหนื่อย